โดนทีเดียวก็ได้ไปอยู่ที่โพไซดอน โดน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมอยู่ช่อง The Big Slot นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมคาวบอยจากค่าย พี จี ให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ ทุนห้าร้อยบาทวันนี้ กับเป็ดห้าสิบ ดูกันคาวบอยลั่นหรือเปล่า มีโชคกับเขาหรือเปล่าดูกัน ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง The Big ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยหมุนแรกมาครับ จังหวะนี้เคมา เอมาต่อ หมวกมาตาม อืม มา เออปืนมาต่อ สวยหมวก อืม จังหวะนี้คูณหกสิบสี่กับ scatter จะเข้าหรือเปล่า ไม่เข้านะครับ หมุนแรกถือว่ามีทรงนะครับ ถ้าถ้าชอบอยากลองอยากตามก็ช่องทางเข้าเดี๋ยวผมทิ้ง ช่องการเอช่องทางการเข้าเกมนี้ แปะไว้ปักหมุดนะครับ ใช้คำพูดไม่ถูกเหมือนกัน ขออภัย ไปครับ ไปต่อ สนุก อืม อืม ลั่นๆเลย เห็นเงินไหลแล้วนุกมาก ไป ไปกันต่อ เออ มา scatter เข้าสักที ปึ๊บ จังหวะนี้หมวกสวยครับ ลั่น อืม มา หน้าคาวบอย สิบหมุน มาลุ้นกัน มาเลย สิบหมุน อืม มีทรงเปล่านะ มีทรงหรือเปล่า สิบหมุนเนี่ย มาเลยครับ หมวกมา โอ้โห ไม่ไหลนะครับ อืม สี่หมุนท้ายมา เออ มา สวยครับ เต็มหน้า สวยครับ จัดไปคูณหกสิบสี่ โอ้ ไม่จับครับ ไม่เป็นไร ออกมาหกพันเก้า สี่หมุนสุดท้ายมา ยังมีลุ้นอยู่ ใจมากับปืน สวย อืม มา หมุนให้ โอ้ย เสียดายจัง แปดพันสอง ไปกันต่อ ปึ๊บ อืม วันนี้ได้ไหล โอ้โห ไหลแค่นี้ ปึ๊บ มาครับ อืม มาหมวก สวย คูณแปด โอ้โห ไม่ธรรมดา ไปกันต่อ มา มา อืม วันนี้ไหล เออ อืม เต็ม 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 โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง The Big Slot ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ